ที่แบบอะไรนะใส่วิกแค่หน้าม้าใช่ไหมกูเห็นผมดำหน้ามันน้ำตาลเฮ้ย ว่าซื้อให้มันสีเดียวกันหน่อย
ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่น
ไม่ใช่ว่าแบบ
นะคะเราไม่ต้องอิงคำว่าธรรมชาติแท้ปลอม ถ้าจะธรรมชาติมากก็ทุบบ้านทิ้งแล้วก็อยู่ตามถ้ำตามอะไรเนาะ
เอาละค่ะวันนี้เราก็อยู่ในรายการ Mission โป๊ะ Possible นะคะ กับเกมโต้วาเถียงนะคะ แต่วันนี้บอกเลยนะคะ ว่าเรามาใน topic ที่หลายๆคนเนี่ยต้องมีอยู่บนหัวแน่นอน หัวอะไรคะวันนี้หัวอะไรคุณแก้ม
หัวใจ
คุณแก้ม
หัวใจ
วันนี้เราอยู่ใน topic ผมต่อ vs ผมแท้นะคะ วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญมาด้วย
สวัสดีค่ะจากพัทยาซอย6ค่ะ สวัสดีค่ะจีลุมพินีค่ะ
สวัสดีค่ะ แพมแกนโฮมค่ะ
โอ้ คนสุดท้ายคนสุดท้าย
สวัสดีค่ะ ปูอัดค่ะกรุงเทพมหานคร
โอ้
อีฟ้าวราหะ
แล้ววันนี้เรามาในลุคอะไรกันบ้างคะวันนี้
ผมต่อค่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร
เพราะว่ามันเป็นการเสริมความมั่นใจนะ บางคนเนี่ยให้พูดตรงๆผมอะทำอย่างเงี้ย ผมปลิวหมดเลย ดังนั้นต่อกันบ้าง hairpiece มันไม่แพงใน Shopee เนาะกดรวมลดโค้ดอะไรก็มันก็ถูกอยู่
โอเค
ซื้อกันมา
เดี๋ยวใจเย็นนะคะใจเย็นนะคะ เก็บความแค้นเนี่ยไว้นะคะ ในรายการเดี๋ยวเราจะให้หลับตานะคะแล้วยกมือขึ้นว่าใครเลือกผมอะไร หลับตาค่ะมา อันแรกนะคะ ผมต่อค่ะ ยกมือขึ้นค่ะ ผมแท้ค่ะ ลืมตาได้ค่ะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นฝั่งผมต่อและอันนี้ผมแท้นะคะ
จริงจริง
แล้ววันนี้นะคะ คุณบีมมีกรอนมาฝากด้วยเกี่ยวกับผม
ผมเอ่ยผมรัก จะถักไปทำไม จะช้าอยู่ใย
ไปดูกันเลย
เดี๋ยวคุณแก้มมีด้วยค่ะสำหรับผมต่อ
ไม่ว่างไม่ว่างไม่ว่าง จ้างมาแค่ให้ทำอะไรก็ทำเท่านั้นไม่ต้องมาเสิร์ฟ นอกบท
เอาละค่ะต่อมานะคะ เป็นช่วงของประสบการณ์นะคะ เราจะมาเริ่มกันที่ผมต่อกันเลยค่ะมาเป็นยังไงครับนะคะผมต่อมีประสบการณ์อะไรบ้าง
ประสบการณ์ตรงนะคะ เวลาสุดถ้าเราจะมีการเปลี่ยนลุค หรือเราจะต้องการให้แบบลุคนั้นมันออกมาเต็มขึ้นมากขึ้น hairpiece ทำได้ถูกต้องไหม
ถูกต้องนะอ่ะพี่พีว่ายังไง
ประสบการณ์หนูนะคะ คือคนใกล้ตัวต่อผมกันเยอะแล้วเขาก็รู้สึก fail ขึ้น รู้สึก fail ขึ้น รู้สึก feel ดีขึ้นค่ะมันเติมเต็มในหัวใจ
โอเค
แล้วเวลาเนี่ยอย่างเราเกิดอยากจะเปลี่ยนสีผมให้ลงไฮไลท์ซื้อมา4-5 บาท10 บาทต่อต่อเข้าไปเพิ่มเลย แล้วเราอยากให้มันยาวเท่าผมเราก็ตัดเข้าสิ เก๋เลยแหละ
คือต่อเลยต่อเลยสวยเลยไม่ต้องรอ
แกมเลย
บางที test ได้นะสั่ง hairpiece มา test ก่อนว่าสีเข้ากันหน้าไหมบางคนสีไม่เข้ากันหน้าอันนี้แก้ยากนิดนึงถูกต้องไหมล่ะแต่บางทีหน้ากบก็ไม่ไหวปะ
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดี
ในฝั่งนี้คุณพร้อมไหมคะฝั่งนั้นปากจัดมากเลย
อันนี้
พร้อมไหมล่ะคะคุณแคนไหมคะแคนไหม
ก็เฉยๆค่ะ เพราะว่าก็บอกอยู่แล้วว่าแท้กับไม่แท้ ของไม่แท้เนี่ยมันจะดีกว่าของแท้ได้ยังไง
อ๋อ
ดูนะดูนะ จับปุ๊บรื่นปั๊บ
อ้าว
เป็นไง
ไม่หลุดนะคะ
เออ แต่ว่าถ้าเป็นแบบว่าเป็นวิกเนาะ
ใช่
สะบัดแรงก็ไม่ได้กลัวหลุด เออ ประสบการณ์ของดิฉันที่เคยแบบว่า มีคนรอบตัวเนี่ยต่อผม หรือว่าใส่วิกดิฉันรู้สึกว่าเวลาจับไปมันเอ้ย เหมือนอันเนี้ยปล่อยขนม
มันโดนชุดคุณเนาะ
เออ
ขอแย้งนิดนึงนะคะ
ชุดที่ฝั่งนั้นเลย
ขอแย้งนิดนึงนะไม่ประสบการณ์เมื่อกี้คือแบบล้าหลังเหมือนปี2000ปี90
ใช่ตอนนี้วิกมันมีอะไรใหม่ๆแล้วหนูมันมีหลายเกรดให้เลือกเนาะแล้วก็ที่บอกว่าสะบัดไปก็หลุดคำถามเลย เป็นอะไรกับคอหรือเปล่า
คอหลุดมากกว่า
เป็นแม่สีตางหรอ เป็นแม่สีตางหรออ่ะพูดบ้างอ่ะพูดบ้างอ่ะพูดบ้าง
อาค่ะจากประสบการณ์นะคะ ที่มีเพื่อนเป็นสาวสองแล้วเพื่อนได้ต่อผม เพื่อนบอกว่า ผมร่วงและผมบางมาก
อ๋อ
ซึ่งเพื่อนก็เลยบอกว่าถอดออกดีกว่า งั้นกลับมาผมจริง ให้ดูเป็นลุคธรรมชาติ
อ๋อ
ที่เหมือนผมต่อที่โป๊ะ ตีให้ตายก็โป๊ะ
แต่ผมแท้บางมันก็เหมือนบอลลัมนะบางที
ปังปอนนี่ดอกพี่สามเส้น
ก็เติมหน่อย
ไปนะ คือขึ้นชื่อว่าก๊อปมันจะเหมือนของแท้ได้ยังไง ต่อให้จะเป็นก๊อปเกรดที่ดีที่สุดก็ยัง
อ่ะขอพูดนะคะ เราไม่ต้องอิงคำว่าธรรมชาติแท้ปลอม ถ้าจะธรรมชาติบ้างก็ทุบบ้านทิ้งแล้วก็อยู่ตามถ้ำตามอะไรเนาะเออ ไปอยู่เอาต้นไม้เอาใบไม้มาทำเป็นชุดเข้าสิถอดเสื้อผ้าออกให้หมด มันไม่ธรรมชาติแต่ของพวกเนี้ยโพลีเอสเตอร์เนี่ยเสื้อเนี่ยถอดออกมาแล้วก็เอาพวกดีพวกอะไรมาห่อตัวเนาะเออแล้วก็จุดไฟเผาตัวเองให้ตายไปเลยค่ะ
เอาละค่ะเริ่มกันที่ราวแรกนะคะ เรามาพูดข้อดีของฝั่งผมต่อกันก่อนดีกว่า เออมา คุณเก็บความในใจไว้เยอะไหมคะตอนนี้ พร้อมหรือยังโอเคโอเคมา
พูดตรงๆนะคะ ผมต่อเนี่ยมันคือการกระตุ้นเศรษฐกิจอ่ะถามว่าทำอย่างไร ต่อมัดหนึ่งเป็นหมื่นถูกต้องไหม
ถูก
แม่ค้าเขาดีใจนะ มีลูกค้ามาต่อผม วันนี้ฉันมีเงินละได้กินข้าวแล้วลูกฉันต้องเรียนพิเศษอีกเป็นหมื่นสองหมื่นนะคะ ต่อผมทีหนึ่งไม่ใช่จะมา ผมอะไรวะไม่พูดดีกว่าแต่ว่ามันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจได้ถูกต้องไหมคะ
สนับสนุน
ถูกค่ะ
ต่อทีนึงคือเราได้ support อะไร support แม่ค้า support ลูกเขาได้เรียน
แล้วก็ในด้านของตัวเองก็คือเราก็สวยขึ้นด้วยมีความมั่นใจไปอีกถึงสวยอยู่แล้วก็สวยขึ้นใช่เป็นการดูแลตัวเองที่เลิศเนาะ
ก็ความมั่นใจตัวเองเนาะใดๆแล้วก็แบบว่าคนที่เขาแบบไว้ผมมาให้เราตอนเนี่ยเขาก็ได้เงินไปด้วยเขาไม่แบบว่าไว้ผมมาได้เฉย
ถูกค่ะ
มันมีแต่ได้กับได้ไม่มีเสียก็มีแหละ
win-win ทั้งคู่
โอเค ต่อไปนะคะ เป็นข้อดีของฝั่งผมแท้นะคะมาคุณเก็บความในใจไว้เยอะไหมคะวันนี้พวกฝั่งนั้นมาใส่คุณเยอะมากเลย
พอสมควรค่ะ
ใช่ค่ะ อย่างแรกเลยที่บอกว่าการต่อผมเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจใช่ไหมคะ เราสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้นะถ้าเป็นผมแท้อะเราก็เอาเงินไปซื้อครีมบำรุง ก็กระตุ้นเศรษฐกิจเหมือนกัน คนขายครีมเนี่ยเขาก็เอาเงินไปส่งลูกเรียนเหมือนกัน
เข้าร้านสระผมเข้าร้านทำผมเนี่ยไปทำสปาผมให้ผมดีสิให้ผมนุ่มให้ผมสวยเป็นธรรมชาติสิ
ข้อดีกันนะคะก็คือ ผมเราเนี่ยจะแบบผิวไหวเคลื่อนไหวแบบธรรมชาติเลย ไม่ได้เหมือนผมต่อนะคะ ที่แบบเคลื่อนไหวแล้วเป็นก้อน
ใช่และอีกอย่างนะคะเนี่ยผมธรรมชาติเนี่ยสามารถดูแลง่ายหวีง่ายเป่าไดเสร็จปุ๊บสวยเลยธรรมชาติ
ยังไงสวยยังไงทำหน้าสวยยังไงผมสวยยังไง
นี่เลยนะคะ
ยัง
อ้าวสวยแล้วค่ะ
เวลาคนที่เขามีผมแท้เนี่ยเขาจะหวีใช่ไหมคะก็จะหวีเลย ถ้าเขาจะหวีก็คือต้องถอดวิกออกมาก่อนก็ต้องหวี
อ๋อ
คือ
ต้องถอดมาบ้างป้าอับป้าระหว่างวันอ่ะทำไมอ่ะ
แต่ก็คือไม่สามารถหวีแบบว่า professional ได้คือ
เสียเวลามากค่ะ
คือฝั่งนู้นฟังไม่ขึ้นเลย
พูดไปเรื่อยไอ้พวกตรงเอาหวีทั้งวันทำอะไรหนูเป็นอะไรพรีเซนเตอร์เทสเม่หรอหวีอย่างนั้นทั้งวี่ทั้งวันเขาหวีออกจากบ้านคือจบแล้ว
แล้วแต่คนดูตัดสินเลยเนาะผมแท้กับผมธรรมชาติ
อีกเรื่องนึงที่คุณบอกว่าใส่วิกแล้วมั่นใจ ฝั่งดิฉันเนี่ยคิดว่าฝั่งดิฉันเนี่ยไม่ต้องเอาความมั่นใจมาจากผมเพราะว่าหน้าหรือว่าแบบเครื่องบนหน้าเนี่ยมันครบอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
คุณอาจจะแบบว่าไม่มั่นใจในหน้าตัวเองหรือเปล่าก็เลยใช้วิกมาช่วย
ไม่ได้บูลลี่ค่ะ
ผู้ป่วยมะเร็ง
ไม่เกี่ยวค่ะ
ฟังนะคะผู้ป่วยมะเร็งที่เขาผมร่วงเขามีโครงการให้วิกให้อะไรนะคะ
ไม่ค่ะ
อ้าว
ถ้าใส่แล้วแบบเหมือนนาฟ้ามีตาสวยมากนาแก่มันได้ไหมหัวปูดขนาดนั้น มันได้หรอ
สวยมากเลยนะ
มาต่อกันที่ราวสองนะคะ ทีมผมต่อพูดข้อเสียของผมแท้นะคะ มาพวกคุณพร้อมหรือยังมา มา
อย่างอื่นเลยดูนะ ผมบางกันหมด คือการที่
ขอสั่ง Shopee ให้เดี๋ยวส่งไปให้เลยทีละคนใส่ให้ด้วยให้ดูด้วยนะคะ
คือบอกก่อนว่าผมบางไม่ผิดแต่เราก็เสริมไปสิให้มันหนาเราเลือกไม่ได้ที่เราจะผมหนาผมบางแต่เราก็ไม่ผิดที่จะมาต่อ hairpiece อะไรให้ผมมันหนา
ผมแท้หรอคือแบบว่า จะย้อมทีก็ต้องคิดหนัก จะทำจะตัดทีก็ต้องคิดหนัก อย่างผมเราคือจะทำอะไรก็แทบไม่ต้องคิดเลย หรือว่าคิดน้อยนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะผมเสียไม่มีของหนูเสียเยอะมาก
บางคนทำผมสีแล้วเสียเป็นไม้กวาดจบ
สุดท้ายก็จบ
ไปบำรุงใหม่อีก
ไปต่อให้หนาไปต่อให้ดูดีเหมือนเดิมโอ้ย
และเขาบอกว่าพวกคุณเนี่ยแบบว่าเวลาหวีเนี่ยมันอย่างเงี้ยพวกคุณคิดว่าไง
เกรดไม่ดีไง
ใช่ ไม่ได้ใช้หวีแพงๆเพราะฉันใช้หวีแพงกันหมดอ่ะบางทีถ้าเป็นหวีแบบหวีสางมันก็ต้องติดอยู่แล้วหวีชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันเป็นหวีแบรนด์ห้ากันหมดอ่ะ มันมีหมูปลานึกออกปะ
แล้วพวกเขา present มั่นใจไหมว่าผมแท้มันดีกว่าแน่นอนเพราะว่าสวยกว่าพวกคุณว่าไง
ไม่จริง
ไม่รู้ว่าดีกว่าไหมแต่สวยกว่าอาจจะยัง ตรง
ของอย่างเงี้ยมันดูแค่ผมไม่ได้มันต้องดูหน้า
ถูก
ดูองค์รวม
มันต้องดูหน้าด้วย
ฟังนะ เวลาดาราออกงานไปแหวกหัวเลย ใครบ้างที่ใช้ผมแท้หมด ไม่มีเขาต่อกันหมด โยชิที่ว่าสวยเขาก็ใส่ hairpiece หมด
กิกกี้รู้จักไหมเอ่ย
แหวกมาเลยพี่เป็นทหารค่ะโยชิแหวกอย่างนี้เลยค่ะเขาใส่กันหมด
เออแล้วผมแพ้เนี่ยตัดผมผิดทรงมานอนร้องไห้ เราไม่ต้องกลัวแล้วต่อใหม่
ประสบการณ์ใกล้ตัวมากอันเนี้ย เพื่อนตัดหน้ามาแล้วพลาดแล้วก็แบบว่ามึงมันไม่ได้เลย แต่สมมติเราหน้ามาปลอมป๊ะอุ้ยสวยแล้วไม่ต้องตัดค่ะ
อย่าง
และเรื่องการทำงานนั้นในวงการบันเทิง เรื่องผมมันเป็นเรื่องเปลี่ยนลุคได้เวอร์มาก
พวกเราจะรู้ที่พวกเราอยู่ในวงการบันเทิง เรื่องความพร้อมเรื่องอย่างเงี้ย มันก็ต้องเรื่องสีผมจะมาให้ผมแห้งผมอะไรเงี้ยป้าตือมีป้าตือด่า ป้าตือไม่ให้เดินนะคะ ไม่ได้ผมต้องมันต้องเป๊ะตลอด
โอเค
มันจะมา ไม่กวาดไม่ได้นะคะกวาดศัตรูนะกวาดอย่างเงี้ยเอาไหมขอผมหน่อยลูกป้าขอผมหน่อยละลูกกวาดศัตรูหน่อยไม่กวาดป้าพัง
มาต่อไปนะคะ เป็นฝั่งผมแท้ข้อเดียวของผมต่อค่ะ มา
อ่ะคุณบีมใส่ก่อน
ขอ
ใส่เลยครับ
เริ่มก่อนเลยนะคะ จากเริ่มแรกเนี่ยอย่างที่คุณปอพูดเนี่ยบอกว่าหัวล้านใช่ไหมคะเนี่ยพวกหลอกลวงโลกใช้ผมปลอมมาปิดปกปิดเรื่องอะไรที่แบบเป็นจุดบกพร่องของตัวเอง
ใช่อีกอย่างนะพูดได้เลยว่าคนที่พูดว่าพวกเราเนี่ยผมบางใช่ไหม อันนี้ผมเขาก็ไม่ได้หนา
เป็นไอเป็นโรคซึมเหล้าขาดเหล้าแล้วมันสิเหงาเหงาแล้ว
จริงค่ะ อันนี้เห็นด้วยมากเลยค่ะ
ใช่เนี่ยอันนี้นะคืออันนี้เส้นหนังหัวของฝั่งดิฉันนะเป็นเส้นเดียวอย่างนี้ แต่ฝั่งนั้นคือเป็นอย่างเงี้ย เพราะว่าหนังหัวแบบหนามากเพราะว่าผมหัวล้านไง
ใช่ไหมล่ะ
คุณอย่าก้มดิฉันนึกว่าถนน
แล้วผมฟิ
ดิฉันนึกว่าถนนได้แบบรถขับอะไรเงี้ยเห็นแบบบางทีมีสองสามเลนเนี่ยบนหัวคุณอะ นี่ฉันมีเลนเดียวนะ
เออกูบางมึงงอกค่ะ บางมึงงอกค่ะ ทำยังไงผมงอกอ่ะ แก่
กูเห็นนะ คนที่แบบอะไรนะใส่วิกแค่หน้าม้าใช่ไหมกูเห็นผมดำหน้ามันน้ำตาลเฮ้ย ก็ซื้อให้มันสีเดียวกันหน่อย
ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่น
ไม่ใช่ว่าแบบ ช้อปปิ้งเงินหมดหรือว่าอะไรแบบส่งถังไม่ทัน ไอ้เชี่ยคือก็เลือกน้อยมัน เห็นเออจริงนะแบบเป็นเพื่อนกันพูดแบบแต่เพื่อนกันตลก
แล้วอีกอย่างเนี่ยพอระยะเวลาผ่านไปนานปุ๊บเนี่ยใช้เวลาปุ๊บผมยาวผมยาวอ่ะอันนี้หยิกอันนี้ตรงบ้างกูนึกว่าสักกระตังละครเลยเก
จริง อีกอย่างหนึ่งนะที่แบบว่าฝั่งข้อเสียฝั่งคือถ้าเกิดว่าคนแบบมีวิกหรือว่าต่อผมอ่ะเขาจะ มีความแบบไม่มั่นใจของเรื่องตอนมีเซ็ก เพราะแบบบางทีต้องจับผมอะไรเอ่ยใดๆบางทีอ่ะก็ช่างคุณ
ใช่
เธอเป็นมะเร็งก็เปล่า อะไร
ท่าอื่นไม่มี
ผู้ชายหมด
ท่าอื่นไม่มี
ผู้ชายหมดอารมณ์นะผู้ชายหมดอารมณ์เลย
บางทีผู้ชายก็หดเลยแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยคือไม่โดนเอาก็เลยอารมณ์เสียแล้วเวลาแบบอันนี้นะ คือบางทีอ่ะคุณเดินไปตามธรรมชาติอ่ะอย่าเดินมั่วนะ
ทำไม
ถ้าเกิดตักลมมาเดี๋ยวนกประกอบด้วย บางทีอ่ะอย่านั่งนิ่งๆนานนะเอ้านกกระแตแต่ไว้ทำรังบนหัวไม่รู้ตัว
เสียงนกกรงหัวจุกมันริก จอกวิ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 ก
แพงราคาแพงคุณก็ต้องใช้แพงอยู่แล้วเพราะคุณใช้แบบผมธรรมชาติไม่ได้ไง
ฟังนะผมพวกมึงอ่ะไปฟาร์มโชคชัยวัววิ่งมากินค่ะนึกว่าฟาร์ม
ไม่ถึงค่ะ
อีดอกกูจะเอาไฟแช็กลนให้มีเผาแม่งเลยเตรียมทำนาปังนาปีต่อเลยเนี่ย
โอเคแล้วคุณอัดมีแนะนำไหมคุณอัด
ก็เหมือนที่เพื่อนบอกเลยค่ะเพราะว่าพอถอดออกแล้วมันก็จะดึงผมเพราะว่ามีประสบการณ์จากเพื่อนโดยตรงค่ะ
ยังไงคะเพิ่มยังไง
ตัวเองหรือเปล่าเหลือแค่ตัวเองหรือเปล่าเหลือแค่ตัวเองหรือเปล่าเหลือแค่
ไม่ใช่ค่ะอันนี้ผมจริงค่ะ แต่ผมสั้นนะ
ไม่รู้สึกว่าคนโน้นเหมือนจะเลือกทีมผิดนะคะ
แล้วอยากรู้ว่าแบบฝั่งนั้นใช่ไหมเวลาแบบว่ามีแฟนมีคนคุยหรือเวลาเพื่อนลูบหัวเนี่ยคือมีความแบบเสีย self ป่ะแบบอุ้ยอย่างเงี้ยสมมตินะ ข้าวสารติดหรอไม่ใช่ปมต่อผม นอกจากจะเป็นปมผมแล้วอะพอเพื่อนทักว่านึกว่าข้าวสารติดหัวยังเป็นปมในใจไปอีก
ไม่เป็นค่ะ
เสียทั้งสุขภาพจิตเลย
ฟังนะแฟนก็รูปที่อื่นค่ะจะรูปผมทั้งวันคุณเป็นหมาเหรอให้รูปหัวอยู่อย่างนั้นอีดอก
วิธีการแสดงความรัก
อย่างอื่นอมเอิมว่ากันไปที่
อุ้ยไม่ได้นะคะ
เขามีเทคนิคต่อแบบอื่นแล้วเขาแบบว่าไม่ต้องมานั่งต่อเป็นปมแล้วเขาแบบต่อเป็นเส้นต่อเส้นก็มี
ฝั่งนู้นน่ะความคิดแล้วนะ
มันมีหลายแบบต่อแบบเปียแบบกิ๊บแบบอะไรก็ว่ากันไปสิ
อัปเดตบ้างแม่
ที่เขาไม่อยากจับผมคุณเป็นเพราะว่าอันนี้ไงฉีดสเปรย์บ่อยไงผมแข็งไงเขาก็อยากจับ
ผมแท้หัวมันก็ไม่อยากจับ
ถ้าเป็นอย่างนี้ผมแท้ก็ไม่จับเหมือนกัน
หัวมันเราก็สระสิไม่เหมือนคุณต้องหาใช้แชมพูแยก
ต้องอะไรต้องเอาออกทีละขั้นตอนต้องใส่วุ่นวาย
ก็จ้างร้านไงก็ไปร้านนี่
มีเงินก็ไปทานอี
ถ้
าเงินหมดทำไงกู้กยศ
ไม่หมด
Shopee
เดี๋ยวเต้น
กยศ 3,000 คือต่อวิกไปแล้ว 2,700 300ค่ายาสระผม
แล้วความสุขใครเอ่ย
เดี๋ยวใจเย็นนะคะเดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่เถียงโป๊ะแตกนะคะโอเค มาต่อกันที่ราว3นะคะจะเป็นราวเถียงโป๊ะแตกนะคะมาจะให้ผมต่อก่อนนะคะพวกคุณพร้อมหรือยังคะตอนนี้ พวกเขาด่าคุณไว้เละไว้เยอะมากๆเลยอันนี้มา3 2 1ไป
ก่อนอื่นนะที่ฝั่งนั้นพูดอ่ะมันคือการบูลลี่อย่างหนึ่งคือคนเราอะอยากสวยมันไม่ผิด มันเป็นต่อผมแล้วหนักที่หัวใคร
หัวล่าง
แล้วทำไมต้องทำให้แบบว่าเหมือนในการบูลลี่เป็นการ
เหมือนไปยืมเหมือนแชร์หัวต่อกันไม่ได้แชร์
ว่าใครหัวมัน
ไม่มีโครงการแชร์น้อง
ไม่มีโครงการคนละครึ่งน้องไม่มีค่ะ
โครงการที่มีคือโครงการช่างหัวมัน
ช่างหัวมันนะถ้าโตเสร็จขอยืมผมปัดตรงนี้ไปมาเยอะมากเลยอ่ะขอยืมหน่อยนะ เราต้องปัดละ
เดี๋ยวขอถามหน่อยว่าต่อผมแบบเหมือนจริงเลยอ่ะเท่าไหร่ราคา
50,000
50,000
แสน
แล้วมีตังค์ทำหรอ
อุ้ย
เพราะว่าเห็นว่าคนละครึ่งมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปยืนยันหน้าตู้คนแรกเลยอ่ะ แล้ววันนั้นที่ไป
พอเหรอ
วันนั้นที่ไปคือแบบยังกระเซาะกระเซิง
ก็มันรีบมันตัวไม่ได้ไง
แล้วต่อมาก็ไม่ให้แต่ผมดี ผมก็เหมือนไม้กวาดเหมือนกันแหละเดี๋ยวก็ยืมกวาดคู่กันไปเลย
แต่ว่าหนาสวยเป็นไม้กวาดหนาสวยน่าใช้
ไม้กวาดที่อยากกวาดก็ต้องหนา
น่าใช้ใครใครอยากใช้นี่ไม่อยากใช้นะ
ถ้าผมแท้แล้วเหลือแบบขุนช้างอ่ะเหลือแค่ของไม่เอานะ ไม่เอาละ
ฟังนะอีผมบางๆอ่ะตอนนั้นไปเล่นสงกรานต์เพื่อนเป่างี้แห้งเลยผมแห้ง
เคยซ้อนมอไซค์เพื่อนที่แบบว่าต่อผมมา ดูที่มันพันกันอ่ะมันเหมือนแบบ เหมือนแห่อ่ะแห่ทอดปลา
มันเป็นเกมให้เล่นนะน่า วัดความรู้คนซ้อนซ้อนแล้วก็นั่งแก้ให้เพื่อนดีมันเป็น ใช้มีสมอง มันเป็นเกมเรื่องการเปลืองเงินนะคะบางครั้งต่อผมมาแค่เราซื้อแค่แพงแค่ครั้งแรกครั้งสองขยับผมราคานิดเดียวตลอดใช่ผมเอาได้
แต่ผม มันไม่ได้แพงอย่างที่คิด
เราไม่ได้ว่าต่อครั้งหนึ่ง50,000แล้วเปลี่ยนผมยกเซตสักหน่อย
เอาจริงนะ อันเนี้ยคือที่จะบอกเลยว่าฝั่งแกก็คงทั้งตัวพวกแกนะคงมั่นใจได้แค่ผมที่ต่อมาส่วนหน้าหรืออะไรถึงเท้าถึงเล็บผมเนี่ยมั่นใจไม่ได้เลย
ฝั่งเราก็ไม่มั่นใจไม่มีอะไรเลย
ไม่มั่นใจเลยอะติไม่มีอะไรดีเลยติ
มีค่ะ มีค่ะทุกอย่างยกเว้นผม
เป็นตรงไปอีกแล้วเรือผมก็ไปต่อเลย
ก็กูไม่อยากไปอยากมีจุดด้อยสักหนึ่งแต่มึงมีจุดเด่นแค่หนึ่ง
อ้าว
ก็ยังดีที่ยังมีจุดเด่น
อยากรู้ว่าตอนที่พวกคุณไม่ต่อผมเนี่ยเป็นเกย์ผมสั้นหรือเปล่า
เป็นมันเป็นอยากจะผมยาวอย่างนั้นซันซิลสีเขียวช่วยหน่อยค่ะจะเล่นผมยาว
รู้จัก
ตอนนี้เป็นผู้ชายผมยาวใช่ไหม
รู้จักรีฮาน่าไหมลูกเขาก็ผมสั้น
เขาก็ผมสั้นเขาก็หัวโล้น
ไอ้คนนี้
เอลี่เขาบ้างเขาหัวโล้น
รู้จักแขน
อันนี้คือ
ฉันก็อยาก
อันนี้คือจัดเพศคนแค่ผม
แต่ก็อยากผมยาวใช้ซันซิลสีเขียวอย่างนั้น
คนนู้นผมสั้นเป็นเพศอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย
ผู้หญิงผู้หญิงผมสั้น
จะต้องถามเพศทำไมจะเป็นเพศอะไรก็ได้
เขาบอกว่าผมสั้นเป็นผู้ชายฝั่งคนนู้นเลย
ผู้หญิง
เป็นผู้ชายก็ผมสั้นไงคนนี้บอกไม่ได้ไปคุยกันก่อน
นึกว่ารายการนี้คงเลิศมากเชิญนิกกี้มินาจมานั่งด้วย เชิญแม่โคนมมานั่งด้วย แล้วก็ผมบางกันเวอร์
โอ้โหคนนั้นขับผ่านแถวคลองชน กูเห็นตาคนนึงขอทอดแหไว้เขาบอกแหหายหันมาที่แล้วไปต่อหัว
เออ
ไม่มีตังค์ต่อผมแล้วตังค์หมด
เอามันช็อต
มันก็ใช้ตกปลาต่อได้ไงแม่ก็หวานไปสิ
อย่าบอกเนี่ยมึงอย่าไปแถวนี้นะเพื่อนแบบคลองชนอะไรเงี้ยเผื่อแบบเป็นปลา
อุ้ยอุ้ยก็ดีไงข้าวเย็น
ไม่แล้วคือผม
ขายได้ด้วยจ้า
แล้วผมกับมึงคือแบบปลาติดได้เลยนะเพราะว่าโอ้โหพันเป็นอะไรเลย
ใช้
งานได้ดีกว่าแห
น้ำก็เพราะแต่เสียดายเนาะใช้ผมปลอม
โอ้โห
เอาเป็น
เที่ยวเกิดยุคไหนวะ
มึงนะ
แต่ฝอเป็นไทยทำไม
แล้วต่อผมมีแต่ผมแท้แค่ผม
ผมต่อผมเขาใช้ผมแท้
ต่อผมแหนไม่มีใหม่
รู้ไหมเนี่ยเขาใช้ผมแท้นะ
ผมคนที่เขาแบบไว้มาแบบเพื่อจะตัดแล้วก็ขายเข้าใจไหมเนี่ย
แล้วถ้าเกิดว่าเอาผมเขามาใช่ไหมแล้วถ้าเกิดคนที่เขาให้ผมมาเสียไปแล้วเขามาตามคืน
บางที
เอาเราคุยกันได้
เรื่องมันมีธุรกิจนะ อันนี้คือไม่มีความรู้ธุรกิจผมอะคนเขาเพื่อไว้ผมเพื่อที่จะตัดผมเพื่อขาย เรา มันหมดยุคที่จะไปขโมยจากใครไม่มีผมมันก็คือสิ่งที่คนบุคคลถ้าเขาไม่อนุญาตเราไม่ควรเอามา
แต่กูว่าอย่างมึงอ่ะคือไปขุดป่าช้าเอาผมศพมาค่ะ
น้องคนนี้ดูหนังเยอะดูทรง
เออสงสารคนเป็นหรอ
ไม่แล้วแถวบ้านไม่มีป่าช้าเพราะว่าอยู่หลังสวนมันเป็นเพนท์เฮาส์ไงมันไม่มีป่าช้าขอโทษด้วยนะพี่
คือบอกให้ผีอะ
บ้านเดียวกับพี่อะค่ะมันไม่มีหรอกถ้าเป็นผีแล้วมีอิทธิฤทธิ์เอาผมฉันมาเอาอิทธิตรงนั้นอะไปทำให้ตัวเองไปเกิดค่ะได้มึงภูมิใจหรอถามตรง
ขออนุญาต
แล้วอยากรู้ว่าคุณอะภูมิใจเหรอกับการที่แบบไปเอาผมของคนอื่นมา
ๆก็พูดว่าเขามีการซื้อขายผมได้
แต่ว่าบางทีเขาตายแล้วผีเขาก็ลืมนะว่าเคยขายอ่ะ
โอ้ยเอาตังค์ไปใช้หมดแล้วมาเอาผมคืนอะไร
ตังค์ก็จ่ายแต่เนี่ย
ก็อีคนนั้นขายของก็คือทวงทุกอย่างเลยมา
ขายกระมังกระมังเอามาตามทวงหมด
ตามทวงหมดเลย
โอ่งที่บ้านอะ
ทวงเวอร์อีดอก
สองคนนู้นนะเหมือนจะอยากจะย้ายฝั่งมานี่เพราะอยากต่อผมหมด
ใช่ค่ะอยากตอบผม
เอาย้ายเลย
ความรู้
มาเอาละค่ะก็จบไปแล้วนะคะ กับโต้วาเถียงนะคะ ก็เดี๋ยวบทสรุปก็คือเดี๋ยวให้ชาวเน็ตนะคะ ไปตัดสินกันเองว่าใครแพ้หรือว่าใครชนะนะคะ แล้วตอนจบก็มีอะไรฝากผลงานนะคะสองคนนี้
ค่ะฝากด้วยนะคะร้านเช่าชุดนะคะโคอุ้มนะคะแล้วก็แบรนด์สีวรรณาค่ะคัลเลอร์นะคะแบรนด์เครื่องสำอางนะคะแล้วก็ฝากด้วยนะคะร้านเค้กโชคชัยสี่ค่ะแล้วก็ร้านน้ำนะคะที่หลังสวนค่ะแล้วก็ฝาก IG เพื่อนสาวคนนี้นะคะ
ขออนุญาตฝาก IG นะคะ LLOUKPEACHH ค่ะน้องลูกพีชนะคะโสดจีบได้ค่ะเอกพระเอ่ยวิศวะเอ่ยเรียนเกษตรเอ่ยจีบได้นะคะโสดมากแล้วก็ช่วงนี้ทำร้านตุ้มหูใน IG นะคะแบรนด์เสื้อผ้าคนอ้วนปักหมุดใน IG ดารานะคะเข้าไปดูได้นะคะ
อยากเป็นพาในจีบได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
โอเค
สองคนนั้นสองคนนั้น
มีฝากผลงานนะสองอัน
มีค่ะ
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ฝากด้วยนะคะพอดีปีหน้าเพื่อนมีรถทัวร์ค่ะ
โอ้
ว้าวไม่มีอะไรอ่ะ
บางน้ำผึ้งบางน้ำผึ้ง
ขอยังไม่บอกนะคะ
โอเค
แล้วก่อนจบนะคะ คุณเสกก็มีกรมาฝากด้วยกับผม
ผมเอ๋ยผมผี
เออ
อยากจะดีต้องต่อ
เออ
ไปก่อกันหนา กองทรายวัดใหญ่สงกรานต์นี้นะคะ อย่าลืม
ก็เชิญทุกคนนะคะมาร่วมสงกรานต์ด้วยนะก็กระตุ้นเศรษฐกิจไทยใครคนไทยด้วยกันค่ะที่สงกรานต์ Festival ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้ววันนี้ก็ฝากร้านกันค่ะฝากร้านแอนตี้ 28 นะคะเขามีทั้งเครื่องดื่มแล้วก็อาหารที่แบบ
ขอบคุณสถานที่นะคะ อร่อยมากค่ะ
จะอร่อยนะคะเออก็เดี๋ยวคุณแก้มมีคำคมมาฝากด้วยค่ะคำคมเด็ด
มีค่ะ จะเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วก็แล้วแต่จะชายจริงหญิงแท้ก็ไม่สน
เออ เออ
จะเป็นอะไรเลือกเกิดได้ตามใจตน
เออ
ค่าของคนไม่ได้วัดที่เพศเอ่ยขอขอบคุณ
เอ อแล้วก็คุณลูกพีชนี่คือมีคำคมมาฝากด้วยก่อนจบเป็นคนเดียว
ไปแล้วนะคะ คิดไม่ออกค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ